มิดเดิลตันนะฮะหรือว่าเจ้าหญิงเคทนะครับ Princess of Wales ครับเจ้าหญิงแห่งเวลส์ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเป็นภาพบรรยากาศนะฮะภายในงานเฉลิมพระเกียรติที่ชื่อว่า Trooping the Colour นะฮะ อันนี้ก่อนหน้านี้สักประมาณวันที่ สิบห้า มิถุนายนก็คือสัก สี่ วันที่แล้ว นะครับงานดังกล่าวเนี่ยที่จริงแล้วเป็นงานจัดเฉลิมฉลองนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือจะเป็นงานสวนสนาม ประจำปีใจกลางกรุงลอนดอนนะครับเฉลิมพระเกียรตินะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับของท่านนี้ครับกษัตริย์ชาลส์ที่สามแห่งราชวงศ์วินเซอร์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะคือ ผมมีโอกาสไปนั่งดูการถ่ายทอดสดนะคุณผู้ชมครับอของสื่อต่างประเทศที่อังกฤษเนี่ยนะครับ ในคำ ในคำที่เขาขึ้นไอ้ตรงตัว ซี จี กราฟิกเนี่ย คือเขาจับ ประเด็นเรื่องของเจ้าหญิงเคทนะกลายเป็นเรื่องหลักเลยของงาน Trooping the Colour ในวันนั้นนะครับ